ยินดีต้อนรับ สู่โลกของวิญญาณ ความเชื่อ สิ่งเร้นลับ ความน่าสะพรึงกลัว ถ้าคุณไม่เชื่อแล้วก็ จงอย่าลบหลู่ เดอะช็อค
ไวไวรสหมูสับอร่อยเอาเรื่องเอาเรื่องยังไง เอาเรื่องด้วยหมูสับชั้นเลิศคัดจากเนื้อหมูชั้นดีเอาเรื่องด้วยเครื่องเทศเข้มข้น เอาเรื่องด้วยกลิ่นเย้ายวนของน้ำมันเจียวหอมเอาเรื่องด้วยเส้นเหนียวนุ่มไม่อืด อื้อหือเอาใหม่ชามเลยแล้วกันอร่อยเอาเรื่องครบเครื่องหมูสับต้องไวไวรสหมูสับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆเหนียวนุ่มไม่อืด
สปอตเรดิโอนี้ไม่เหมาะที่จะฟังคนเดียวอุ้ยต้องฟังกับเพื่อนช้างเพื่อนแนนเพื่อนเด่นและกับเพื่อนชื่อเน็กชวนกันอย่าเข้ามารีบเข้ามา
ยิ่งสนุกมากขึ้น
ช้าง in the house โทรตามเพื่อนบอกเพื่อนโจชวนแฟนเพื่อนชวนเพื่อนแฟนบอกไว้ให้รู้ลองฟังกับเพื่อนดู
ยิ่งสนุกมากขึ้น
ช้างช้าง let's go เติมเต็มเติมเต็มคำว่าเพื่อนเติมเต็มเติมเต็มคำว่าเพื่อนเติมเต็มเติมเต็มคำว่าเพื่อนฟังแล้วกรุณาอย่าอยู่คนเดียวช้างเติมให้เต็มคำว่าเพื่อนเบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
โก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนครับ นอกจากงานเล่นดนตรีที่ผมรักแล้ว ผมยังเปิดโรงเรียนสอนแซกโซโฟนอีกด้วย แม้ในบางครั้งผมไม่มีเวลาเข้ามาดูแลการเรียนการสอนด้วยตัวเอง แต่ได้กล้อง ไอ พี Camera และอุปกรณ์ เอ ดี เอส แอล Wi-Fi ของ ที พี Link นี่แหละครับ ที่ช่วยให้ผมได้เห็นภาพของโรงเรียนได้จากทุกที่ และที่สำคัญ ที พี Link เขารับประกันตลอดอายุการใช้งานในทุกกรณีจริงๆ โทรเลยครับ ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า ห้า ห้า
จะเอาอะไรมาเป็นกฎเกณฑ์เรื่องความรัก
สาวๆเนี่ยเขามองผู้ชายที่ตรงไหน เสื้อผ้าหน้าผม
ก็ใช่
ฐานะการงาน
อืม ก็มีส่วน
หุ่น fit firm
หืม ก็ดีนะ
เรื่องบนเตียง
บ้า
พร้อมจัดทุกเรื่องของผู้ชายด้วย โอ เอ็ม จี โอ เอ็ม จี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยให้คุณ fit firm ตั้งแต่ผมจรดเท้า โอ เอ็ม จี พร้อมจัดไม่มีจอด
ประสบการณ์บางอย่างในอดีตที่ยังอยู่ในความทรงจำไม่อาจลืม จึงทำให้ความหลอนติดตามไปทุกที่ เอ็ม พี สาม The Shock ชุดที่ ยี่สิบเจ็ด หรือที่สุดของเรื่องเล่าเขย่าขวัญกับดีเจผีหนึ่งเดียวของเมืองไทย ป๋องกพลทองพลับ และพลพรรค The Shock พิเศษการกลับมาเดินสายสุดกรี๊ดหวีดสยองณโรงพยาบาลร้างนนทบุรี คืนความหรือให้สังคมไทยกันอีกครั้งที่เซเว่นอีเลฟเว่นบุ๊กสมายร้านนายอินบูมแมรง ดี เอ็น เอ แมงป่อง แคป บี เค พี ชิบูย่าและร้านจำหน่ายซีดีชั้นนำทั่วไป
บางทีชีวิตก็เป็นแบบนี้
เฮ้ยขอดูหน่อยดิ
โกฟิล์มชวนผู้บรรลุนิติภาวะทางอารมณ์มาร่วมเสพหนังสั้นสามเรื่องโคตรแรงโคตรดีโดยผู้กำกับต้นจุมพจน์เซอร์เรียลเกมพลิกโชคชะตาเล่นตลกรักตาลปัตรเซอร์จริงเรียวแท้คุณหนูโลกสวยไม่ควรดูด้วยประการทั้งปวง
กูมีแล้ว
เซอร์เรียลเกมพลิกโชคชะตาเล่นตลกรักตาลปัตรยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์
คุณเคยหรือไม่เวลาที่คุณถ่ายรูปคนเดียวแล้วมีเสียงดังข้างหูว่า หรือแบบนี้ หรือว่าแบบนี้ เจอแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวละครับเพราะ iMe Messi Number One คือสมาร์ทโฟนที่มาพร้อมเทคโนโลยี Voice Shutter Command สั่งถ่ายภาพด้วยเสียงเพียงพูดคำว่า ก็จะทำให้ใครๆมาแย่งกัน iMe Messi Number One สมาร์ทโฟนที่จะทำให้คุณไม่พลาดช็อตเด็ดอีกต่อไป iMe โลกแห่งความประทับใจในมือคุณ iMe Messi Number One We care what you care.
กฎกติกาในการฟังให้ได้บรรยากาศที่น่ากลัวมากยิ่งขึ้น กฎข้อที่หนึ่ง ควรจะฟังคนเดียว กฎข้อที่สอง ปิดไฟให้หมดทุกดวง กฎข้อที่สาม มีสมาธิ กฎข้อที่สี่ มีจินตนาการ เสมือนว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย คำเตือน สำหรับคนขวัญอ่อน จิตใจอ่อนไหว ควรระวัง
The Shock Story สนับสนุนโดยเบียร์ช้าง เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน The Shock Story
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลเรื่องหนึ่งมาจากคุณเก้ กับเรื่อง พระใหม่ ปัจจุบันนี้เก้อายุ ยี่สิบสาม ปี เรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสามปีที่แล้ว ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เกิดเหตุน้ำท่วม แต่ว่าจำไม่ได้ว่าเดือนอะไร ขณะนั้นเก้ได้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านพหลโยธิน ตัวของเก้นั้นอาศัยอยู่ในหอพัก เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า ปู่ของเก้นั้นได้ล้มป่วยลง โดยที่เป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้าย ซึ่งในตอนนั้น ทางบ้านครอบครัวของเก้ ก็อยากที่จะให้เก้นั้นบวชให้กับคุณปู่ เพราะว่าปู่มีหลานชายเพียงสองคนที่ยังไม่ได้บวชเรียน ซึ่งก็มีเก้กับลูกพี่ลูกน้องอีกคนหนึ่ง ทางคุณพ่อและคุณแม่ก็เลยอยากจะให้บวชพร้อมกันไปเลย แต่ว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้สอบพอดีแล้วก็จะปิดเทอม เก้ก็เลยตกลงที่จะบวชที่บ้านของคุณปู่ก็คือจังหวัดนครสวรรค์ เป็นวัดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในอำเภอลาดยาว ตัวของเก้เองนั้น ก็อาศัยอยู่ในหอพักมาได้หนึ่งปีไม่เคยมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลย จนกระทั่งใกล้เข้าช่วงที่จะบวช ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เก้นั้นกลัวมากเกิดขึ้นจนได้ ต้องขอบอกก่อนว่าเก้นั้นอาศัยอยู่ในหอพักกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง แต่ว่าเพื่อนคนนี้ก็จะไม่ค่อยอยู่ห้องกว่าจะกลับก็เช้าไม่ก็ดึกๆเนื่องจากว่าติดเล่นเกมคอมพิวเตอร์โดยส่วนมากเก้ก็มักจะอยู่คนเดียวตลอด มีวันหนึ่งหลังจากที่สอบเสร็จวันสุดท้าย เก้นั้นก็นอนพักอยู่ที่หออยู่รอจัดข้าวของเพื่อที่จะกลับบ้านแล้วเดินทางไปบ้านของคุณปู่ เวลาในขณะนั้น ประมาณตีสองกว่าๆแล้ว เก้เพิ่งจะดูฟุตบอลจบก็เคลิ้มหลับไป แต่แล้วเก้ก็ต้องมารู้สึกตัวอีกที เมื่อรู้สึกได้ว่า มีมือมือหนึ่ง ซึ่งรู้สึกเลยว่าเล็บนั้นยาวมากๆเก้รู้สึกว่ามือนั้น กำลังลูบอยู่ที่ตัวของเก้เอง ลูบจากหัวไหล่ ลงไปถึงช่วงเอว แล้วเก้ก็ตกใจตื่น แต่ว่าตื่นขึ้นมาก็ไม่พบเจออะไร เก้ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นแค่ฝันร้าย แต่ว่าวันที่สองเป็นวันศุกร์ เก้ตัดสินใจบอกแม่ว่าจะอยู่หออีกหนึ่งวันเพราะว่าต้องทำวิจัยกับเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัย เหตุการณ์ในวันนี้แรงมาก ขณะที่เก้กำลังหลับอยู่ เวลาประมาณสักเที่ยงคืน ความรู้สึกที่มีมือมาลูบไล้ตามตัวนั้น ก็มีมาเหมือนเดิม โดยที่ตัวของเก้นั้นขยับตัวไม่ได้ ลักษณะเหมือนโดนผีอำ พยายามจะสวดมนต์แต่ก็ไม่สำเร็จ พยายามพูดแต่ก็ไม่มีเสียง และสิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็เกิดขึ้น มีเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูของเก้ว่า ไม่ต้องบวชหรอก มาอยู่กับพี่เถอะ จะได้สบาย เสียงที่ว่านั้นแหลมและส่งพลังมากๆ ลักษณะของเสียงนั้น เป็นเสียงของผู้หญิง ที่ฟังดูแล้วน่าจะมีอายุสักหน่อย เก้ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ก็ได้แต่สวดมนต์จนหลุดจากวังวนนั้นมาได้ แล้วก็รีบลุกขึ้นมาเปิดไฟ ทำทุกอย่างที่จะให้ตัวเองนั้นไม่หลับ แต่ว่าเก้ก็เผลอหลับไปอีกจนได้ และต่อจากนั้นสิ่งที่ได้สัมผัสก็แย่กว่าเดิม เก้นั้นเหมือนไม่รู้สึกตัวทำอะไรไม่ได้ มีแต่เสียงของผู้หญิงคนนั้นคนเดิม กระซิบอยู่ตลอดเวลา คำซ้ำๆ คำเดิมๆ อยู่อย่างนั้น แล้วผู้หญิงคนนั้น ก็จับมือของเก้ จูงมือของเก้เดินออกไปจากห้อง จะเหมือนกับความฝันก็ไม่ใช่ เหมือนกับว่าเก้ได้ถูกจูงมือออกไปจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นจูงมือของเก้ออกจากห้อง เท่าที่เก้จำลักษณะของเธอได้ก็คือ เธอใส่เสื้อสีขาวชุดยาว ผมยาว เล็บยาว แขนของเธอซีดเซียวไปหมด มือของเธอกำลังจับแขนของเก้อยู่ ลักษณะเหมือนกับว่าวิญญาณของเก้ได้หลุดออกไปจากร่าง ขณะที่เธอกำลังจูงมือของเก้อยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงอยู่ตลอดเวลาไม่เคยขาด พูดย้ำๆคำเดิมว่า ไม่ต้องบวชหรอก มาอยู่กับพี่จะได้สบาย เก้เดินไปกับเธอจนถึงบันได เกือบที่จะถึงทางเข้าที่ต้องใช้คีย์การ์ดอยู่แล้ว แต่ว่าจู่ๆผู้หญิงคนนั้นก็กรี๊ดดังมากแบบโหยหวน เธอร้องแบบไม่ได้ศัพท์ เท่าที่จับใจความได้ก็ประมาณว่า กูอยู่ไม่ได้แล้ว กูอยู่ไม่ได้แล้ว เสียงนั้นก็เงียบหายไป แล้วเก้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เหงื่อแตกเต็มตัวไปหมด เช้าวันนั้น เก้ก็ได้ไปนั่งคุยกับแฟนของเพื่อน ซึ่งแฟนของเพื่อนนั้นอาศัยอยู่หอใกล้ๆกัน พอเก้เล่าเรื่องทุกอย่างจบ แฟนของเพื่อนนั้น ถึงกับหน้าซีดเผือด พอเก้ถามว่าเป็นอะไร เธอก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนนี้กลับหอมาดึกก็เลยคิดว่าจะขออาศัยเก้เขาไปนั่งรอจนเช้าแล้วค่อยกลับแต่ว่าโทรไปตั้งหลายสายเก้ก็ไม่รับโทรศัพท์แล้วระหว่างที่โทรอยู่นั้นก็เดินมุ่งหน้าไปที่หอของเก้ จนกระทั่งไปถึงทางเข้าตรงที่ต้องใช้บัตรคีย์การ์ด เธอก็รู้สึกตกใจเมื่อเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาวนั่งร้องไห้อยู่ตรงหน้าบันได ตอนแรกนั้นก็นึกว่าคนที่อยู่ในหออาจจะทะเลาะกับแฟนแต่ว่าพอเธอเดินเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปต่อหน้าต่อตา เธอตกใจก็รีบวิ่งกลับหอไปเลย หลังจากวันนั้นเก้ก็เดินทางกลับบ้านแล้วก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนครสวรรค์เพื่อเตรียมตัวบวช ในแวบแรกที่เก้เห็นวัดก็รู้สึกกลัวไม่น้อยเป็นวัดชนบทห่างจากหมู่บ้าน เก้นั้นได้ไปเก็บตัวที่บ้านปู่อยู่สามวันเพื่อรอบรรดาญาติที่จะตามมา ไปอยู่คืนแรกก็เกิดเรื่องเลย มีญาติคนหนึ่งในหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านตามบ้านนอกที่นี่ก็จะเหมือนครอบครัวเดียวกัน หลายๆคนก็จะสนิทและก็รู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี มีป้าอยู่คนหนึ่งป้าคนนี้เป็นญาติห่างๆจู่ๆป้าคนนี้ก็โดนสามีของตัวเองนั้นฆาตกรรมโดยที่วันนั้นเก้ก็ยังได้คุยกับป้าคนนี้อยู่เลยพอตกค่ำป้าก็โดนฆ่า ลักษณะของศพนั้นเหมือนโดนบีบคอรอบคอนั้นเขียวช้ำไปหมด เก้ปั่นจักรยานไปดูด้วยใจไม่ดีว่ากำลังจะบวชดันมีคนรู้จักตายซะอีก หลังจากนั้น เก้ก็กลับไปนั่งท่องบทสวดมนต์ตามหนังสือเพื่อจะเตรียมตัวบวช จนกระทั่งถึงวันบวชทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทั้งวัดนั้นมีพระแค่สี่รูป มีพระเก้มีพระลูกพี่ลูกน้องหลวงพี่แล้วก็หลวงตาเจ้าอาวาส ตัวของพระเก้นั้นได้อาศัยอยู่ในกุฏิหลังหนึ่งซึ่งติดอยู่กับศาลาเก็บศพ คือเมื่อ